กินขนมของพี่ไหม อร่อยนะ
ถ้ามึงกินขนมจากคนแปลกหน้าเขาจะมาเอาคืนในช่วงดึกๆ
อืม อืมอืมอืม อืม อืม เออมีอะไรล่ะครับพี่สาว
น้องชื่ออะไรอ่ะ
เออ ชื่อตามครับ
น้องตาม
ครับ
กินขนมของพี่ไหม อร่อยนะ
เออ ผม ไม่มีเงินซื้อนะครับ
ใครบอกกันเหรอว่าจะให้ซื้อพี่ให้น้องตามกินฟรีๆเนี่ยแหละ สนใจไหมหนมนะหนมนะ
พี่สาวให้ฟรีจริงๆเหรอครับ
จริงดิ สนใจไหม หนมนะอร่อยนะ
ขอบคุณมากครับ โอ้ยใจดีจัง
ซายอสุดเดกินให้อร่อยนะ
ครับ ทำไมพี่เขาพูดแปลกๆวะ หนุ่มฟรีด้วย
เอ้าตาม มึงยืนทำอะไรคนเดียวตรงนี้เนี่ย
อ๋อพอดีมีพี่สาวแปลกหน้าเขาให้ขนมมาบอกว่าขนมเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
ใช่เหรอ
เออ
เวนมึงยืนเอ๋ออยู่คนเดียวเนี่ย
อ้าว ก็เพิ่งเดินไปเมื่อกี้นี้เองอ้าว
ไหนวะ เห็นมีเลย ก็ ทิ้งไปเถอะ
อืม
แถวเนี้ยเขามีข่าวลือนะเว้ย
ลือยังไง
ว่าอยากกินขนมจากคนแปลกหน้า
ทำไมอะ
ไม่งั้นนะมึงก็จะได้หนมนะหนมนะหนมนะ
หนุ่มน้าอะไรวะ
ก็หนมนะไงถ้ามึงกินหนมจากคนแปลกหน้าเขาจะมาเอาคืนในช่วงดึกๆจริงนะเว้ย
อืมไม่จริงอะ
อ้าว
อืม
ไม่เชื่อกูอีก
กินให้ดูเลย ไหนหนุ่มน้าไม่เห็นมาเอาคืนเลย
เดี๋ยวคืนนี้มึงก็รู้ไป กลับ
ไปไหนอะ
กลับบ้านไง
อืม
ไปทางนู้น
อืมอร่อยเนี่ย
ไปทางนู้นใกล้กว่าทางนู้นใกล้กว่า
ไม่จะกลับทางนู้นเออ
ทางนี้ก็ได้
หนุ่มน้าจริงเหรอ
หนมน้าที่ อร่อยนะหนมน้า
หนมนะหนมนะ
อืม อืม อืม
หนมนะ หนมนะหนมนะ
อืม อื
หนมนะ
ม
หนมนะ หนมนะหนมนะ
อืมหอมหน้าอะไรนะ
หนมนะ อืม
อุ้ย โอ้ยพี่สาว นี่ผมฝันไปเหรอเนี่ย
ไม่ฝันหรอกซายอซูเดดี
อุ้ยพี่พูดอะไรของพี่เนี่ย อืมอืมอืมโอ้ย
เบ้าหรอไอ้สัตว์เบ้าหรอ
โอ้ยอะไรพี่เนี่ยพี่
อืม
โอ้ยโอ้ยพี่ทำอะไรผมอะครับโอ้ย
ซีเลงเหรอฮะ
โอ้ย ซีเล้งไว้ครับผมไม่กินต้มเล้งนะฮะแต่ผมก็เคยขับซาเล้งบ้างอยู่นะฮะ
ตลกเหรออย่ามาซูลิงหึ
โอ้ โห
กวนตีนเหรอ
โอ้ย
อย่ามาซีเลง
โอ้ย
เดี๋ยวซูลิง
โอ้ยซูริงด้วย
มึงแม่งโคตรซาเวียเลยอย่าแม่ง
อืมผมไม่กินไข่ปลาซาเวียนะฮะ เออ
อื้อหือ เห็นแล้วอยากสลิงแตกเลยว่า
โอ้ยถ้าซาเล้งแตกผมโทรเรียกป้าปาให้ได้นะครับ
อืม อืมหนูนะ
เออหนมนะอะไรครับโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยพี่อะไรเนี่ย อ้า โดนหนมนะโอ้ยโอ้ซาเวียสุดๆ
ขอบคุณนะน้องปาล์ม ที่ให้หนุ่มนาพี่คืน
อืมผมซื้อแพ้ให้ก็ได้ครับพี่
เดี๋ยววันหลังพี่มาใช้บริการใหม่
โอ้ยได้ครับ กลัวแล้วครับพี่ โอ้ย ตายเถอะ อะไรมันจะใหญ่ขนาดนั้น กินได้ทั้งหมู่บ้านเลย โอ้ย บาดลึก บาดลึกถึงไส้ใน โดนวิมานแหนบเข้าให้
อันแน
เจ็บใจ
่
ดบดา
ว่าไงล่ะเพื่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
หนมน้าทั้งคืนเลยดิ
โอ้ ยอะไรเนี่ย
ยังไงกูบอกมึงแล้วเขาจะมาเอาคืน
52,000 52,000
ไม่ต้องเสียใจเพื่อน
กูจะมาแทนตัวกู
นี่
ฮะ
กูเจอเจมี่อยู่ข้างล่าง
โอ้โห
นั่งขายมะพร้าวอยู่กูเลยหิ้วมา เห็นแกถือพัดลมมาด้วยเนี่ย
โอ้
เคยดูเจมิ่งไหม
เคยดูอยู่
เจมิ่งลองให้พูดอะไรสักหน่อยหนึ่งสิ
51,000เป็น 50,000 52,000เป็น 100,000 53,000เป็น 150,000 54,000เป็น 200,000
ดี ยังไงต่อ
50,000เท่าไหร่นะ
อ้าวเจมิ่งตกแรกเจมิ่งตกจริงป่ะเนี่ย
50,000 56,000เป็น 200,000 300,000แล้ว
ทำห้าสิ
57,000 57,000 350,000
ยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรดอกบัวคู่ผสานพลังธรรมชาติในการดูแลสุขภาพเหงือกและฟันให้แข็งแรงมีจำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไปหรือสั่งออนไลน์ได้ที่ Lazada Shopee และ TikTok Shop ร้านดอกบัวคู่